จัดมาให้แล้วครับ กับรถด้านหลังตรงนี้ของมาร์คที่มาร์คนั่งอยู่เป็นรถกระบะ Hilux Revo Z Edition และอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตัวนี้คือตัวใหม่ที่จัดทรงลงล้อมาให้แล้วอวบๆ แน่นๆ ใหม่ๆ กิ๊บๆ แบบนี้ และเป็น Hilux Revo Z Edition ที่ได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา และที่สำคัญคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง รถที่ใหม่มากๆ วันนี้มาร์คจะมาเปิดให้ดูทุกจุดว่ารถคันนี้เคยผ่านการทำสีมาหรือเปล่า ซึ่งคันนี้นะครับไปออกห้างมือหนึ่งนะตัวนี้ก็จะคือราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดและของแถมวันนี้คือราคาหน้าป้ายเลย ซึ่งวันนี้มือสองที่อยู่กับมาร์คจะราคาเหลือเท่าไหร่ติดตามชมกันครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลย สิ่งที่ Hilux Revo Z Edition ตัวใหม่ให้มานะครับเขาเรียกกันว่าหน้าหมูป่า และหน้านี้เป็นหน้าที่มาร์คมีสต็อกเยอะมาก แล้วก็ขายดีมาก วันนี้ก็เลยจับมาหนึ่งในนั้นนะ เอามาให้ดูตัว สี่ ประตูตัวเตี้ยกันหน่อย เกียร์ธรรมดาคันนี้ก็เริ่มตั้งแต่กระจังหน้าเขาเลย ทุกคนลองสังเกตกระจังหน้าถ้าเรามองเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็น Hilux Revo Gen ที่ สาม แล้วนะ ที่มันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา จนมาเปลี่ยนกระจังหน้านี้ตอนปี สองพันยี่สิบ ปลายปีหรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโมเดลจนถึงปัจจุบัน ตัวกระจังหน้านี้ก็จะได้หน้าหมูป่า ข้างหน้าก็จะหล่อเป็นโครเมียมจะให้สัญลักษณ์เหมือนตรงข้างหน้าตรงจมูกของหมู แล้วด้านที่เขาเรียกกันหมูป่าเลยเพราะว่าตรงนี้ตัวไฟเขามีเขี้ยวโผล่ออกมาให้ความแปลกใหม่ เพราะว่าในหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์เนี่ยเขายังไม่มีตัวไหนทำออกมา ก็เป็นของ Hilux Revo เนี่ยที่ทำขึ้นมาก่อน ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นตัว Entry เพราะนั้นแล้วพวกออปชันเนี่ยเราจะไม่มีให้ดูเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ารถกลุ่มนี้จะเป็นรถกลุ่มใช้งาน แต่สิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือวันนี้รถมือสองมันจะเดิมทั้งคันหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราเริ่มเปิดฝากระโปรงดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่า ก็สำหรับฝากระโปรงตัวนี้เดี๋ยวมาร์คเริ่มดูตั้งแต่หัวน็อตก่อนเลย เริ่มกันที่ฝากระโปรงก่อนเลย ก็สำหรับฝากระโปรงคันนี้เท่าที่มาร์คจับได้นะ มีการถอดทำสี แต่ว่ามาร์คได้ลองเช็คดูแล้วอ่ะมันจะควบคู่กันก็คือมีชิ้นเนี้ยที่เราจับสังเกตได้แล้วก็คือว่ามีเหมือนกัน เพราะนั้นแล้วเท่าที่เราตรวจสอบและเช็คเจอได้ เพราะว่าด้านในเนี่ยตรงนี้เห็นไหมว่าหมุดอะไรเอ่ยอ่ะมันยังอยู่ครบอยู่ด้านเนี้ยข้างๆเนี่ยมันยังไม่ได้ถอด ถ้าสมมติว่ารถที่มันเกิดอุบัติเหตุหนักมาเนี่ยชิ้นถัดมาตรงเนี้ยมันก็ต้องทำไปด้วย ซึ่งตัวเนี้ยผมสังเกตก็คือเราลูบแล้วมันทำแค่ชิ้นนี้กับตรงเนี้ยนิดหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถพูดได้เลยนะเนี่ยเนี่ยมองแล้วมันเป็นรอยคลื่นเลย ก็คือรถคันนี้มันถอดเคาะทำสีแค่เพียงชิ้นนี้กับตรงเนี้ยเคาะทำสีเป็นการซ่อมทำสีเป็นเรื่องปกติของการที่ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณมอไซค์มาโดนตรงนี้ แต่ว่าประตูตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวผมพาดูอีกทีว่ายังไม่ทำมันเป็นยังไง เรามาต่อกันที่คันหน้ากันเลยดีกว่าคันหน้าเห็นไหมแผงหน้าตรงเนี้ยปกติดีอยู่เพราะนั้นแล้วมันทำแค่ชิ้นนั้นชิ้นเดียว รวมมาต่อที่ฝั่งขวามือเลยนะครับฝั่งขวาเนี่ยยังปกติดีอยู่เนี่ยเห็นไหมแกะออกมาปกติเพราะนั้นแล้วรถคันนี้ไม่ได้เกิดอะไรหนักนะครับก็อาจจะเป็นการมีริ้วรอยจากเจ้าของเดิมนะเขาก็มีการเอาไปซ่อมทำสีเนาะด้วยความที่รถใหม่มักเชื่อว่าก็น่าจะมีประกันชั้นหนึ่งอยู่เขาก็น่าจะไปเคลมตามปกติของเขาเรามาต่อที่สเปคด้านข้างกันดีกว่า ในส่วนของสิ่งที่ได้มาสำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กวิวตัวนี้ได้ขอบ สิบแปด แล้วก็ได้ยางอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพัน พันยี่สิบสาม ก็ได้ยางใหม่เลย สี่ เส้นด้วย จัดแม็กมาให้เป็นเรียบร้อย ลูกค้าออกไปไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวเรามาจับสังเกตกันหน่อยว่าเมื่อกี้ชิ้นนั้นทำสีแล้ว ชิ้นนี้เป็นไงบ้าง จุดที่หนึ่งเลย เราจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ทำตัวที่เป็นเชื่อมประตูเนี่ยเขายังไม่ได้ถอด หนึ่ง แล้วก็ สอง เราให้มาดูที่ spot มุมนี้นะครับยังไม่เคยผ่านการทำสีเม็ด spot ต่างๆอยู่ครบแปลว่าคันนี้ตรงฝาประตูเนี่ยยังไม่มีการถอดนะแล้วก็จุดถัดมาดึงได้เลย ดึงเช็คได้เลย เห็นไหมว่าถ้ารถมันชนตรงนี้มาแล้วมันชนหนักนะ มันจะเข้าตรงนี้ด้วย รวมถัดมาถึงประตูด้านข้างรุ่นนี้แผ่นเพจเขาจะมาอยู่ที่ด้านข้าง ยังอยู่คมอยู่ชัดอยู่ยังไม่เคยแกะตัวผังประตูฝั่งนี้เห็นไหมยังไม่เคยมีการถอดทำสีที่ด้านข้างถัดมานี่สังเกตได้เลยนะครับด้านหลังลูบไปแล้วสีไม่มีขรุขระเลยแต่ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองถัดมาที่ด้านหลังเลยสำหรับตัวนี้แล้วกันชนท้ายเจ้าของเดิมเป็นทรงแต่งอยู่แล้วเขาจะถอดกันชนท้ายกันแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวมาร์คใส่ให้เรามาดูกันที่การทำสีของด้านหลังกันบ้างด้านหลังนี่อ่ะตะเข็บอยู่ครบหมดเลยเม็ด spot เอยการเดินเส้นของเขาทั้งฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายหัวน็อตยังไม่เคยมีการถอดทำสีแต่อย่างใดตัวไฟไม่เคยมีรอยแกะมีอยู่ครบเลยตรวจสอบต่อด้านในเห็นไหมโอเคนะครับยังเดินอยู่ครบอยู่เหมือนเดิมปกติทุกอย่างซึ่งคันนี้ก็เรียกได้ว่าเดิมๆข้างหน้ามีการทำสีเล็กๆน้อยๆที่มาร์คชี้ให้ดูแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวภายในกันบ้างดีกว่าก็จริงๆแล้วเรื่องของภายในสำหรับเจ้าคันนี้จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันแทบไม่ต่างอะไรจากตัว gen ก่อนหน้าก็จะมีเรื่องของลายเบาะเล็กน้อยสิ่งที่ได้มาก็คือหน้าจอตัวเริ่มต้นที่มีหน้าจอเดิมโรงงานมาให้เลยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมาขอแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เลยหน้าจอวันนี้เลขไมล์สวยมากๆนะครับหนึ่งกับอีกแปดสี่ตัวซึ่งของมาร์คเนี่ยได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เป็นที่เรียบร้อยดูแลของเหลวให้ใหม่น้ำมันเครื่องพวกไส้กงไส้กรองอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วจนมาคันนี้เดี๋ยวมาขออนุญาตเริ่มตั้งแต่สตาร์ทรถก่อน อ่ะโอเคก็สำหรับคันนี้นะครับก็ทีเดียวติดตามเคยด้วยความที่รถมันยังใหม่ยังกริบอยู่แล้วก็เรื่องของออปชันต้องบอกเลยว่าปกติแล้วตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่ได้มี Eco Mode Power Mode มาให้มันจะเป็นแค่ปุ่มวางไว้แต่ว่าใช้งานไม่ได้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับภายในมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากรถกระบะทั่วไปมากสักเท่าไหร่แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์หก speed เป็นที่เรียบร้อยมีระบบสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้หน้าจอสัมผัสได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับรถตัวเริ่มต้นของ Toyota นะครับของรถกระบะนะปกติจะไม่ค่อยมีแบบนี้ส่วนภายในอื่นๆนะครับตัวนี้ก็ยังมีรอยลงยันมาบ้างก็เป็นของขลังเนาะแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นพวงมาลัยอย่างเงี้ยด้วยตามเลขไมล์อยู่แล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน เพราะนั้นแล้ววัสดุอุปกรณ์เขาจะแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานอยู่แล้วเนาะสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการซักเบาะลงน้ำยาให้ภายในด้านอื่นๆก็เดี๋ยวเช็ดถูทำความสะอาดตามทั่วไปโอเคเดี๋ยวมาขออนุญาตไปสรุปคันนี้ที่ด้านหน้ากันเลยนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยขออนุญาตแจ้งสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็น Toyota Hilux REVO Z Edition เป็นปี สองพันยี่สิบสอง โฉมปัจจุบันป้ายแดงที่ออกมือหนึ่งประมาณ เจ็ดแสน บาทและวันนี้เหลือแค่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเห็นราคาส่วนต่างเกือบ สามแสน นี้ไหมเยอะมากๆนะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยมันยังใช้ไม่ถึง สองหมื่น กิโลเลยก็ถ้าใครรับสามารถรับริ้วรอยการใช้งานของเขาที่มีการเคลมสีเล็กๆน้อยๆบ้างรับเข้าได้นะมาร์คบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างได้รับส่วนลดเยอะจริงๆจะซื้อสดก็ได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้สำหรับคันนี้นะครับถ้าออกด้วยไฟแนนซ์ออกรถเพียง เก้าร้อย ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือราคาเริ่มต้นสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีอย่างน้อย หนึ่ง ปีขึ้นไปก็จะส่งค่างวดอยู่ประมาณสัก แปดพัน ปลายๆก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าคุณไปออกมือหนึ่งเนี่ยตัวนี้มันจะอยู่ประมาณหมื่นประมาณสักหมื่นสองแล้วต้องมีเงินดาวน์นี่คือสิ่งที่แตกต่างแล้วก็ทุกคันเลยนะครับที่มาร์คเอามานำเสนอหรือคันอื่นๆเนี่ยมาร์คเนี่ยมีการรับประกันหลังการขายให้ตัวห้องเครื่องเนี่ยตัวเกียร์ตัวเฟืองท้ายสำหรับรถกระบะ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลรวมระบบไฟฟ้าของรถให้ด้วยนะ อย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อนดูแลให้เลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนมาร์คสามารถส่งรถสไลด์ไปให้ถึงหน้าบ้านคุณได้ทั่วประเทศทำสัญญาก็ทั่วประเทศสำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้อยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถ add บ้านเขียวนะครับเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ แต่ถ้าใครนะครับยังไม่ถูกใจคันนี้นะครับอยากดูคันอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะหรือรถตู้นะครับมาร์คมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไมกูดคาร์ เก้าเก้าเก้า ดอท คอม ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้มีรถมากกว่า หนึ่งร้อย คัน และเต็นท์ของมาร์คนะครับตั้งอยู่ตรงสี่แยกเอ็กซเรย์จังหวัดพิษณุโลกมาไม่ถูกโทรมาหามาร์คได้ทุกเมื่อเลยสำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็รีบๆเข้ามานะรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆแบบนี้ของหายากแน่นอนครับวันนี้มาร์คลาไปก่อนที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนสวัสดีครับ